มาเดี๋ยวมาเพิ่มเติมก่อน
ตัว อ๋อจะร่วมด้วยอีก 2,500
เออเดี๋ยวร่วมอีกเออใช่
คือถวายส่วนตัวท่านเอง
เพราะเธอไม่ได้บอกรายละเอียดเออ
ได้เอาเลย แต่ว่าจริงๆในกองกลางนะที่ผมแยกมาแล้วไงแยกมาจากในกองกลางนะแต่ว่าถ้าจะร่วมด้วยก็แล้วแต่ศรัทธาเอานะแล้วแต่
ร่วมของกลุ่มเรา
เพราะว่า
ไม่ของกลุ่มเราใส่ไปแล้วตอนนี้ถ้าส่วนตัวใครจะใส่ก็ใส่
ทีนี้จะแยกต่างหากก็ได้แต่ละคนจะให้เพิ่มก็ไม่เป็นไร
อืม
รับได้ ถวาย เดินทางบ่อย เดินทางบ่อยไปนู่นนั่นนี่พอได้ปัจจัยเดินทาง อย่างมากก็ลูกค้าน้ำมัน
ขอยังครับ
ครับ
ขอแล้วจ้า
อ๋อใช่
ทำไมถึงมาอธิษฐานกับองค์นี้ล่ะคะ
ทำไมมาเพราะว่า
อ้าวโด่งเข้าไปเลย
บอกข้างต้นว่า เดิมเชื่อ หลวงพ่อไปที่พม่า แล้วไปที่เจดีย์พระอุปคุตเนี่ยครับ ท่านบอกว่าองค์นี้คือองค์ที่พระเจ้า สั่งว่าให้ดูพุทธศาสนาให้ครบ5,000 ปี และที่บอกว่าที่เกิดอภินิหารก็คือน้ำท่วมตรงนั้นหมดเลยแต่ที่เจดีย์ประดิษฐานของท่านเนี่ยไม่ท่วมแต่การที่อยู่กลางน้ำกลางแม่น้ำเลย
อากู้เดี๋ยวจะ ใส่หน่อย เดี๋ยวใส่บาตรอีกนิดนึง ยังไม่ได้ใส่บาตร
กลางแม่น้ำแต่น้ำไม่ท่วมเนี่ยหลวงพ่อได้คือถามว่า <coughs> ถ้าผมอ่ะคือผมก็ไม่อยากให้มาเชื่อมาศรัทธาแต่คือถ้าผมมันคือเต็มร้อยกับหลวงพ่อคือท่านเรียกว่ามี เรียกว่าสามารถจะรู้อะไรได้ ท่านก็บอกว่าหลวงพ่อพุทธเนี่ยยังอยู่ใต้ท้องสะดือทะเลในการดูแลพุทธศาสนาอยู่จนกว่าจะครบ5,000 ปี
นี่ตอนนี้2,500
ครับ 2,500 กว่าแล้วก็พระพุทธเนี่ยเป็นหนึ่งในอนันตสาวก80 องค์ด้วย1 ถึง 80นะครับ
อ๋อ 80 องค์นี่
ตรงนี้ มี76 1 ถึง 80เนี่ยเป็นอนันตสาวกทั้งหมด และก็หลังจาก 81 จนถึง 176 เนี่ยก็เป็นพระอรหันตสาวกเหมือนกันแต่ไม่ได้บรรจุไว้ใน 80 องค์ ก็คือคัดจากพระไตรปิฎกมาทั้งหมดเลย ครับ
มีชื่อ
ครับเนี่ย
เคยได้อ่าน
ครับ
บางคนก็เรียกพระบัวเข็ม
พระบัวเข็ม
อ๋อหลวงพ่อบัวเข็ม
หรือว่าเนี่ยครับถ้าชื่อเต็มของท่านเนี่ยครับ
อ๋อหลวงพ่อบัวเข็มรู้แล้ว
โมคคัลลีบุตรติตะเสระนี่ครับ
หลวงพ่อบัวเข็มองค์เดียวกับที่ตรง
องค์เดียวกัน <coughs> ถ้าทางเหนือเนี่ยเขาจะเรียกพระบัวเข็ม
พ่อบัวเข็ม
ใช่ครับ
บัวเข็ม
บัวเข็ม
หลวงพ่อบัวเข็มเคย
อ๋อหลวงพ่อบัวเข็มอ๋อ
พระบัวเข็ม ครับ
พระบัวเข็ม ก็อุปคุต ก็ชื่อฉายา
ถ้าเป็นสายพระเครื่องตอนสมัยนั้นที่ท่านหล่อองค์นี้หล่อในพระธาตุเป็นองค์แรกนะครับ
อ๋อ
และองค์เดียวด้วย
อืม
ที่หล่อในพระธาตุตอนนั้น
หอในพระธาตุข้างใน
ครับหล่อในพระธาตุข้างในตอนพิธีข้างใน
ตอนกำลังสร้าง
หลวงพ่อบัวเข็มดังมาก
ครับใช่ครับ
ดัง พระ ในนามคือหลวงพ่อบัวเข็มบางคนก็เรียกแต่ว่าโดยทั่วไปบางครั้งก็จะเรียกพระอุปคุต
ครับพระพุทธ
อ๋อองค์
แต่
องค์
เดียวกัน
องค์เดียวกัน
เดียวกัน
องค์เดียวกันเหรอ
องค์เดียวกันครับองค์เดียวกันแต่หลายชื่อ
พระอุปคุต
อ๋อ
พุทธหรือพระบัวเข็มองค์เดียวกัน
รู้จักแต่หลวงพ่อบัวเข็ม
ใช่ครับองค์เดียวกันองค์เดียวกันครับ
อืม
ท่านมองขึ้นไปข้างบนน่ะ เพื่อ
ที่หมอเขาบอกท่านน่ะท่านนั่งฉันเพลนะครับ
อ๋อ
แล้วเลยเวลาตะวันอินไปยามบ่ายท่านก็เห็นหน้ามองดวงอาทิตย์
เพิ่งจะเข้าใจ
แล้วดวงอาทิตย์ก็ไหลกลับมาอยู่ตรงศีรษะจนเที่ยงวัน
ให้ฉันเพลให้เรียบร้อย
จนกว่าท่านฉันเพลเสร็จ
อ๋อ
แล้วตะวันเลยไหลอินไป ครับ
อ๋อ
นี่คือที่มาที่ท่านต้องนั่งเป็นเขาเรียกท่าจกบาตร แปลกจากท่าอื่น
อืม
ปางอื่นจะเป็นท่านั่งสมาธิหมดแต่อันนี้จะเป็นองค์พิเศษ ครับ
อ๋อ
นี่แหละดี
ครับแล้วเวลาสงกรานต์เนี่ยครับ
กิน ไม่มีวันหมด
ติดไม่หมด
สงกรานต์ก็จะให้ส่งน้ำ
กินไม่หมด เนี่ยท่านี้แหละ
มันก็เลยจะลอกสักนิดหนึ่งสงกรานต์หรือปีใหม่เนี่ยส่งน้ำ
จะไปส่งน้ำ
แล้วก็เอาน้ำเนี่ยเป็นน้ำพุทธมนต์ในการมาขอพร ครับ
เอานะนี่เราสาธุร่วมกันนี่ถวายกับท่าน
ได้ค่ะ
ได้ครับผมอนุโมทนาบุญครับครับ
เอ ถ่ายรูปหน่อยไหม
<laughs> เอา
มา ทั้งกล้องทั้งอะไรพร้อมทุกคนไหมทุกคน
เอา เอา
อ่ามาจับ
กล้องเจ๊อันนี้เอากล้องนี้กล้องนี้เออนี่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 
มาจับแล้วร่วมกัน จับมาจับรวมๆกัน
ถือว่า ดวงดีนะที่ท่านเอ
ใช่
อ่ะหันหน้ามาให้ครบยังไม่ครบจ้ะยังไม่ครบจ้ะ
นับว่ามี นับว่ามีบุญมากเลย
โด่งหันมา ชิดหน่อยโด่งชิดหน่อยเข้าไปชิดหน่อยโอเค หนึ่ง สอง
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะเดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งนะ
จ้ะเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งอะโด่งมา
อ้าวมา
แล้วมาเข้ามาเลย
เข้าเลยครับ ครับได้ครับอนุโมทนาบุญครับเดี๋ยวรับพรสักนิดนึงนะครับ รับพร
รับพรตอนนี้ค่ะรับพรก่อน
มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะเจนะโอนตุเต ชะยะมังคะลัง สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
ครับ เดี๋ยวไหนก็มาแล้วเดินสักรอบนะครับ ให้รอบๆ
ได้
ครับเพราะโยมก็ไม่ค่อยได้เดิน
ไม่ได้ เดินสักรอบหนึ่งเวียนสักรอบ
ครับ คือปกติจะเข้ามาข้างในแล้วก็ตีกลับ ครับคือเข้ามาข้างใน
แต่ว่าพี่สาวที่ส่วนใหญ่เขาสวเลย 70-80แล้วเรา
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ยัง
สวคือสวยไวสวยไว
ได้อยู่
สวยวันสวยคืน
สวยไว
สวยวันสวยคืนคือให้เป็นสวเนี่ยเพราะว่าถ้าผมมีคณะบรรยายผมจะไม่เรียกว่าผู้สูงอายุ
เรียก
ผมจะให้เรียกสว
สว
ก็คือผู้สูงวัย เราทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นบวก
สูงเร็วๆค่ะสูงเร็วๆไม่ใช่สูงช้า
ครับ ครับ คือเราทำอะไรที่เป็นบวกคิดอะไรก็ได้เป็นบวกอย่าไปว่าเอ้ยทำไมโน่นนี่นั่นอย่าเอาเรื่องเครียดนะครับ
ใช่
ยิ่งเฉพาะ วัยปัจฉิมวัยเอ้ยโทษ
ระวังนะ
จำมาว่า
ใช่เนี่ย
ก็ถือว่าอย่างนั้นได้
วัยหมายถึงว่าวัยสุดท้ายเนี่ยหลัง
อ่า
เออ
จากอายุ50แล้วนี่โยมต้องทำอะไรที่มีความสุขแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
อย่าไปซีเรียสกับงานการทั้งหลายแล้วเราทำมาทั้งชีวิตแล้ว
ใช่ใช่
แล้วมานี่ช่วงนี้ผู้สูงอายุมาบ่อย ธรรมะผู้สูงอายุให้เกิดความสดใสให้เกิดยิ้มเนี่ย
อืม
ต้องทำให้เขายิ้มให้ได้เพราะเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้ยิ้ม
สุขใจก็สุขใจกายก็จะสุข
ใช่
ครับ
เพราะว่า
จะตั้งหัวข้อธรรมะชีวิต
บุญนี่แหละทำให้เราอิ่มใจ
ใช่ชีวิตสดใสในวัยชรา
ค่ะ
อย่าให้เขาเครียดแต่ก็ตั้งให้เขาเป็นสวหมดเลยครับเวลาบรรยายนะครับ
ต่างระดับนิดนึง
ครับ นี่จะเรียงถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยผมจะให้วิ่งนับเองแต่ถ้านี่ก็คือสิ้นสุดแค่176ก็
อ๋อ
อืม
คือ1นับจากฝั่งนู้นคือ1ถึง80มาทางนู้น
อืม
แล้วก็81มาถึง176 มาทางนี้
รวมทั้งหมด 176องค์เหรอคะ
116องค์
งวดนี้ป่ะคะ
แล้ว อันนั้นคือแล้วแต่เลยครับ เหมือน คือ ผมชอบพูดเล่นจนแบบไม่กล้าพูดแล้วครับเรื่องตัวเลขนี้ครับ มันเป็นอภินิหารของตัวเลขเองครับ หลายๆครั้งก็เลยแบบ เขาบอกว่าเฮ้ยพระบอกหวยไหมผมไม่ใช่ครับมันอยู่ที่บุญของเราด้วย
ใช่
และบังเอิญมันสมพงษ์กับตัวเลขที่เรามาเจอด้วย นี่ครับ
อืม
แล้วมัน บังเอิญเหมือนไอ้งวด997นะครับ
ครับ
บังเอิญอีก
มันเป็นงวดที่บังเอิญมากเพราะว่า ปฏิบัติธรรม ยอดผ้าที่เขารวมกัน100
เย็น
กว่า ท่าน ยอดเป๊ะเลยครับ 7,999ก่อนที่หวยจะออกแล้ว
โอ้โห
ไอ้งวดที่มันขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้น ไอ้งวดนั้นนะเขากลับไปซื้อกันเยอะมากแต่มันมาขึ้นงวดถัดไป
อืม
ทุกคนเสียดายมากเลยผมคือผมไม่รู้ไงแล้วใครจะไปคิด
อืมใช่
ใช่มันใครจะไปคิดมันเป็นอภินิหารของตัวเลข
อืม
ที่เราคิดไม่ได้
แต่อาจารย์เหมือนอาจารย์ลูกศิษย์ขับรถให้
ครับ
ไอ้เจ้า บิน
จะบิน
ถึงพอผ่านหน้าค่ายอาจารย์บอกว่าเนี่ย ไอ้ หน้าค่ายไอ้151เนี่ย
มันก็จะมีสายไปเส้นหนึ่งวะ รู้สึกว่ามากคนก็ช่างกัน เหล็ก กันลื่น
นี่มาอีกวัดหนึ่งแล้ว วัดมหาธาตุ
มาแอบไว้หน่อยนึงเผื่อว่าอ๋ออันนี้เสียงไม่เป็นไร ไม่ถ่ายขึ้นไปอย่างนี้เดี๋ยวเวลาลงก็ถ่ายลงทีนึง เดี๋ยวขึ้นถ่ายขึ้นก่อน โอเคขึ้นให้หมดเลย มายืนก่อนนะยืนรอแล้วก่อน รอทีมให้ครบก่อน
นะครับ
เอาขึ้นมาเลย วัดแหลมสัก
วัดมหาธาตุแหลมสัก
เอาไปนี่ก่อนเอาที่มีแล้ว
วัดมหาธาตุแหลมสัก
เอาเติมเข้าไปเติมเข้าไป เอาเติมไปเติมไป เอาหันมาเติมแล้วหันมา เอาขึ้นไป
อ่ะ
1 2 3
กู้กันกู้กัน
เอากู้ด้วยกู้ด้วยเอา กับ 1 2
กู้เข้ามา กู้มา
1 2 3เอาขึ้นไปขึ้นไปอยู่ตรงกลางเลยผู้ชาย
อ้าวได้ครบยัง
ยัง
เอาแล้วสามารถล่ะ
เดี๋ยวโซฟี่
เธอ
โอเคอยู่กลางเลยอยู่กลางเลย
หมูบังเลย
พร้อม1 2 3
<laughs> นั่งก็ได้นั่งลงบันไดก็ได้นะ
เอาเซลฟี่หน่อย
เซลฟี่หน่อย
โอเค1 2 3ต้องให้ไกลหน่อย
ไป
มือสั้นถึงเสร็จแล้วน่าจะใหญ่
เออจริงๆเรา
ปกติหน้าเล็กเนาะ
มีเอาตัวม้าชายอยู่นะ
ปกติหน้าได้ค่ะปกติหน้าก็ใหญ่อยู่แล้ว
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
แม่ถึงพยายามทำให้ผมมันน้อยลงไงมันจะได้ใหญ่
นี่วัดนี่อยู่ที่วัดพระธาตุแหลมสัก พอขึ้นมาบนเจดีย์จะเห็นวิวทะเลสวยมาก
มันจะเห็นดี ขึ้นข้างบน
ยังข้างบนอีกเนาะ
ครับข้างบนมันจะไม่บังนะ
อืม
ร้อนมาก
อืม
เรือจอดเยอะน่าจะเป็นร้านอาหารนะ
สวยเนาะ อ๋อเออเป็นเหมือนหาดหรือเปล่า
เกาะอะไรอ่ะ
ฮะ
เกาะอะไรอ่ะ โอ้มาเที่ยวกระบี่ต้องไปเที่ยวเกาะ เราก็ไม่รู้อ่ะ ใช่ป่ะ
อืมใช่
เกาะมันเยอะแยะมีเกาะอะไรอ่ะ
<laughs>
กอดแน่นๆจะได้ไม่ตก
เกาะแน่นๆ <laughs> เออจริงที่สุด <laughs> โอ้ย
สวยนะ
ว้าว
นั่นแหละ
สวยมากเลย
คือขึ้นมาบนนี้มันจะมองได้รอบไง
โอ้ โมส เกือบ 360 องศาเลยเนี่ย
เข้ามุมไปเลยเข้ามุมไปเพื่อนๆตรงนู้นสวยมาก
อ๋อเนี่ยถ่ายวิวตรงนี้เอา
เอ อ
สวยมาก
เข้ามุมเนี้ย
แต่ว่าเรา
เออสวย
มันจะร้อนแล้วไงพอจะร้อนถึงก็
ร้อน
เข้ามุมเนี้ยจะถ่ายให้
อ่ะไป
เข้าไปเลย
เข้ามุมเอามา
เข้ามุมมาเข้าไปกันเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้มา
โอ้นี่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  ถ่ายได้รอบเลย
ถ่ายได้รอบองศา
โอ้
ขึ้นหมดทุกคนหรือยังอ่ะ
ยังไม่ครบมั้งนะ
มาถ่ายให้มา
น่าจะยังไม่
จะหมดแล้ว
ลองดูมา
ครบเนี่ย นี่พระธาตุนี่พระธาตุ
3 ตะวันตะวัน
นี่พระธาตุนี่
ไอ้อายุโย
อยู่เข้าไป คุณกู้เข้าไปเลย
ที่สุราษฎร์ไงที่สุราษฎร์ใช่ที่ต้นมันน่ะที่พาไปดูอ่ะ ที่มื้อเที่ยงวันที่20ใช่ไหม ที่ร้านโกตุงโกตุงกระบี่นะดูอาหาร ทำไม
ไปหลับนะ
แต่เส้นนี้ก็มี
ไม่ใช่เนี่ยที่ร้านโกตุง
แต่ว่าพอถึงตั้งบ่ายแล้วน่าจะเลิกแล้ว ขนมจีนก็จะขายตอนเช้า
อาหาร มาดูอาหารหน่อยอ่ะ บันทึกไว้หน่อยหลักฐาน
อร่อยอร่อย
อร่อยมากอันนี้
รสชาติดี
รสชาติดีนี่หัวปลาต้มเผือก ผักเหมียงอันนู้น
น้ำกะทิน้ำแกงปู
เนื้อ น้ำแกงปูกะทิแกงกะทิปูเนื้อปูอร่อยมากอร่อยมาก
เต้าหู้ละ
อันนี้เต้าหู้
รัดหน้า
เต้าหู้ราดปู
ฮะ
เต้าหู้ราดหน้า
เต้าหู้ราดหน้าปู
อ๋อเต้าหู้ราดหน้าปู โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย เอาละจะกินแล้ว เอาเลย ตะวันสู้สู้ตะวันสู้ตายตะวันไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ตะวันสู้สู้ตะวันสู้สู้ ตะวันไว้ลายตะวันสู้สู้
ข้ามมาน้องเองยังไม่เคยเจอ
เอาใหม่ตะวันสู้สู้
ปรากฏการณ์เนี่ย
ตะวันสู้ตายตะวันไว้ลายเต้าสู้ตายสู้
ตะวันสู้ตายตะวันไว้ลายตะวันสู้
อร่อย
สู้ นี่นี่นี่ ไม่ให้เหลือ
ไม่
เหลือแล้วจะเสียของ
เสียของ
ไม่มีลูกชกเลยมีชูชก
ไม่เป็นไรกินแล้วไม่อ้วนไม่เป็นไร
ตกใจ
เราไม่มีลูกชกเราได้สั่งลูกชกไม่ได้เราได้ชูชกมา
ฉายาใหม่แล้วเว้ย
ถูกใจถูกใจวัยรุ่น
ใครเนี่ยใครล่ะทำไมจุ๊บจก
ลูกชกหมด ต้องเรียกหาพ่อ เอาพ่อมาชกแทน
เอ๊ะปลาอร่อยนะ
มาถึง น้ำตกร้อน
ตกร้อน
น้ำตกร้อนที่คลองท่อมเหนือ จังหวัดกระบี่
ไอ้สามารถคนถึงหรือยังเนี่ย
ฮะ
60ถึงยัง
ยัง
อ๋อยัง
อ๋อเสียอยู่คนเดียว
อเล็กยังไม่ต้องสิอเล็กต้องจ่ายอยู่แล้ว
จ่ายอยู่แล้ว
มองออกเลยเหรอเล็กมองออก
60แล้วไม่ต้องจ่ายใช่ไหม ฟรีเหรอ60 ปี
ต้องแสดงบัตรประชาชนไหม
แน่นอนอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อละ
อ๋อ ซื้อบัตรตรงไหน
รู้ว่าสะพายหลัง
เอาหน้ากากเอาหน้ากากมาไหม
ดี
อ๋อเอามา
เดี๋ยวหน้ากากมา
อ๋อ
หน้ากากไปด้วย ไม่ใช่เลื่อนไปได้เร็ว
สบายนะ
นี่น้ำตกร้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณปาย เอาให้คุ้มนี่ ลงทั้งชุดเลยดูคุณเล็กคุณเล็กหาที่นั่งนี่แห้งๆไง
แบบน้ำมันคุณเล็กต้องมาฝั่งนี้
เออฝั่งนี้แห้งๆหน่อย โอ้ยเปียกเหมือนกันวะ
เปียก ถ้าขยาย
ตายตายตายกระเป๋า
ตรงนี้เป็นจุดลึกสุดคุณเล็กต้องมาอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อน้ำมันกระชอกขึ้นมา
น้ำกระชอกขึ้นมา
อ๋อ
เราถึงบอกคุณว่าเปียก
เออใช่ ปูดร้อนแล้ววะ
ก็บอกอาบน้ำหรือชำระล้างร่างกายก่อนลงสระ
เอา
น้ำทุกทีก็เป็นอย่างนี้
เรามาถึงลุยเลย